ฝันอยากมีรถใช้งานมา BBsmartcar ไม่ต้องกลัวออกรถยาก
ที่นี่เรามีรถให้เลือกทุก segment ตั้งแต่ Eco Car จนถึง Super Car ไม่ว่าจะเป็น segment ไหน ก็มีรถให้เลือกมากมายหลายรุ่น ออกรถ0 บาททุกคัน ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว อนุมัติไวใน 30 นาที เพราะเรามีพันธมิตรสถาบันการเงินกว่า 14 แห่ง พร้อมรองรับลูกค้าทุกกลุ่มอาชีพ
อนุมัติปุ๊บทำสัญญา ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ใกล้หรือไกลก็หมดห่วง
ด้วยบริการ BB Easy พร้อมส่งฟรีถึงหน้าบ้าน ดอกเบี้ยต่ำสุดในตลาด เริ่มต้นเพียง 1.29%ตลอดอายุสัญญา ยังไม่พอนะครับ รับประกันสูงสุด 2 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร
20,000 เลยเหรอ
ครับ ไม่พอใจในคุณภาพ ยินดีรับซื้อคืนภายใน 14 วันครับ
จะซื้อหรือจะขายก็ให้ราคาดี รับทุก segment ไม่มีกดราคา เจมส์มาก็ถูกใจ ใครมาก็เจอรถใช้งานในฝันที่ BBsmartcar เติมเต็มทุกฝัน คุ้มค่าทุกคัน